สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาดูไม้แหย่ๆที่เราเตรียมที่จะ ปลูกลงกระถางเนื่องจากว่ามีเพื่อนของเราสนใจ สั่งซื้อจำนวนมากค่ะทำให้ต้นที่เราเคยแยกขยายใส่กระถางนะคะหมดไปแล้วนะคะกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มใหม่นะคะทุกคนกลุ่มนี้กลุ่มใหม่มาดูรากกันเลยค่ะนี่คือรากของไม้แหย่ๆหรือว่านเทวบุตรนะคะ ซึ่ง3ต้นนี้เราจะส่งให้กับคุณสมรที่อยู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะสั่งโชค9ชั้น2ต้นแล้วก็ไม้แหย่ๆค่ะส่วนกลุ่มนี้นะคะก็จะส่งให้กับเพื่อนในวันนี้นะคะที่สั่งซื้อกวักมรกตแล้วก็ นางกวักใบโพด่างนะคะซึ่งเราจะส่งไปที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกนะคะแล้วก็ไปที่จังหวัดราชบุรีนะคะวันนี้นะคะกลุ่มนี้จะเดินทางในช่วงภาคบ่ายนะคะต้นไม้จะถึงประมาณพรุ่งนี้นะคะปกติกิกกี้ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะคะก็ไม่เกิน2วันค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา ดูแลกลุ่มนี้เนื่องจากว่ามีเพื่อนนะคะสนใจอยากจะได้ไม้แหย่แย้ค่ะซึ่งไม้แหย่แย้นี่ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้หายากไม้โบราณและคนสมัย ปัจจุบันนี้บางคนก็อาจจะไม่รู้จักโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะแต่ถ้าพูดถึงรุ่นของคุณปู่คุณตานะคะจะรู้จักต้นนี้ดีค่ะซึ่งวัสดุปลูกที่กิกกี้ใช้ก็จะมีดินแกลบมีทรายแล้วก็ดินร่วนนะคะสำหรับการปลูกไม้แหย่แย้เราจะใช้ดินสูตรแค่3ชนิดเท่านั้นนะคะมีดินแกลบมีดินทรายแล้วก็ดินร่วนค่ะเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเด็ดขาดนะคะกรณีที่เราปลูกไม้มงคลเพื่อที่จะเอาไว้เสี่ยงโชคค่ะโดยเฉพาะไม้แหย่แย้นี่ถือว่าเป็นสุดยอดของไม้มงคลเลยนะคะดังนั้นเราจะหลีกเลี่ยงไม่ใช้การ ใช้น้ำยาเร่งรากหรือว่าปุ๋ยเคมีนะคะซึ่งวันนี้ค่ะกลุ่มที่เราจะเตรียมพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะก็จะเน้นต้นที่มีรากใหญ่ค่ะกลุ่มนี้รากใหญ่มากๆเลยนะคะซึ่งอายุเนี่ยก็มากกว่า1ปีนะคะสำหรับกลุ่มนี้ค่ะซึ่งเราจะแบ่งปัน กระถางที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะไซส์นี้มีทั้งแบบมีหน่อแล้วก็แบบไม่มีหน่อนะคะขายในราคา299 บาทรวมส่งค่ะดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ตามหาไม้แหย่แย้นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่รากใหญ่ๆแบบนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ299 บาทค่ะส่วน3ต้นนี้รวมทั้งไม้แหย่แย้ต้นนี้กิกกี้ก็แบ่งปันในราคา 299 บาทนะคะ จะส่งไปพร้อมกับโชค9ชั้น 2 ต้นนี้ค่ะ และนี่ก็คือไม้แหย่แย้นะคะทุกคน ลักษณะใบลักษณะลำต้นก็มีความแตกต่างชัดเจนนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ ต้นชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นไผ่มังกรทอง ไผ่ฟิลิปปินส์ หรือแม้แต่ไผ่ญี่ปุ่นค่ะ ก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นนะคะ อย่างเช่นกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเป็นไม้แหย่แย้ทั้งหมดค่ะ กลุ่มนี้เป็นไม้แหย่แย้ทั้งหมด ปกติแล้วกิกกี้ก็ปลูกไว้เพื่อที่จะ แยกขยายนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆของเราก็จะสนใจต้นที่ เป็นลักษณะฟอร์มใบเยอะๆแบบนี้เพื่อที่จะเน้นการดูใบค่ะ การดูใบนะคะก็ เพื่อนๆก็จะเอาไปเสี่ยงโชคแบบดูหวยประมาณนี้ค่ะ พอลักษณะโดดเด่นของไม้แหย่แย้นะคะ ใบก็จะดูตัวเลขได้นะคะสำหรับคนที่รับโชคในแต่ละงวดนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่เป็นตัวช่วยได้ค่ะ และกลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่เน้นหน่อค่ะทุกคนถ้าเน้นหน่อเน้นต้นก็จะอยู่ในสายของวัตถุมงคลนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าลำต้นของไม้แหย่แย้นะคะ ที่มีอายุมากกว่า 12 ปีสามารถที่จะเอาไปทำตะกรุดได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่ตามหาไม้แหย่แย้นะคะ ส่วนใหญ่ที่ กิกกี้เช็คจากข้อมูลที่สั่งซื้อไม้แหย่แย้ที่บ้านกิกกี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รุ่นของคุณตา รุ่นของคุณปู่ที่อายุมากๆนะคะ อายุ 60 ขึ้นเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะโทรสั่งซื้อจะไม่มีไลน์กันนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่ก็จะโทรสั่งซื้อคุณ ปู่คุณตาก็จะบอกว่าเป็นต้นไม้ที่ตามหามานานตามหา มาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มนะคะ อยากจะมีโอกาสปลูกบ้างนะคะ ดังนั้นกิกกี้ก็ ต้องทำภารกิจการเร่งขยายนะคะ เพื่อที่จะส่งให้กับ คุณตาคุณปู่ที่สนใจอยากจะไปปลูกค่ะ และนี่ก็คือไม้แหย่แย้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ